เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ประกาศกฎอัยการศึก เนื้อหาเอกสารระบุว่า ประกาศกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด เรื่องให้ใช้กฎอัยการศึกในบางเขตพื้นที่ ตามที่ได้มีประกาศคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ลงวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ให้ใช้กฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักร ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เวลา สามนาฬิกา ซึ่งต่อมาได้มีพระบรมราชโองการให้ยกเลิกการใช้กฎอัยการศึกในบางเขตพื้นที่ และให้คงการใช้กฎอัยการศึกในบางเขตพื้นที่ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไป โดยที่บางส่วนของประเทศยังคงปรากฏสถานการณ์ที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ รวมถึงความจำเป็นในการอำนวยความสะดวกให้เจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ พลเรือน และฝ่ายปกครองของทางราชการทุกคน เพื่อป้องกันประเทศให้พ้นจากภัยคุกคาม อันมีลักษณะจากภายนอกประเทศ เพื่อรักษาไว้ซึ่งอำนาจอธิปไตย ความสงบเรียบร้อย ความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร และความปลอดภัยของประชาชน รวมทั้งเพื่อให้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด จึงให้ใช้กฎอัยการศึกเพิ่มเติมในพื้นที่พิเศษดังต่อไปนี้ อำเภอท่าใหม่ อำเภอโป่งน้ำร้อน อำเภอสอยดาว อำเภอมะขาม อำเภอเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรี และอำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงชื่อพลเรือโท อภิชาติ ทรัพย์ประเสริฐ ผู้บัญชาการป้องกันชายแดน จันทบุรี และตราด ต่อมากองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ได้ออกคำสั่งปิดจุดผ่านแดนจันทบุรีและตราดตลอดแนวชายแดนทั้งทางบกและทางทะเล กระทั่งเช้าตรู่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชายแดนไทยกัมพูชาก็เดือดระอุอีกครั้ง กองทัพเรือไทยของเราเปิดยุทธการสุดแกร่ง ตราดพิฆาตไพรีหนึ่ง หลังจากทหารกัมพูชารุกล้ำแนวชายแดน เมื่อเช้าวันนี้ ณ บ้านชำราก จังหวัดตราด เมื่อเวลา ห้านาฬิกาสิบนาที ทหารกัมพูชาเปิดการโจมตีพื้นที่ใหม่ กองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดเข้าตอบโต้ทันที โดยภายใน สามสิบ นาที กองทัพเรือผลักดันให้ฝั่งกัมพูชาต้องถอยกำลังออกไป